Monster Hunter Stories สาม ภาคต่อที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง คุณคิดว่า Monster Hunter มีแค่การล่าสัตว์ประหลาดเท่านั้น หรือ แต่คราวนี้มันกลายเป็นเกม เทิร์นเบส แนวญี่ปุ่นแล้ว และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาด ภาคใหม่ล่าสุด Monster Hunter Stories สาม Twisted Reflection ไม่ใช่แค่ภาคต่อแต่เป็นการปรับเปลี่ยนใหญ่ที่จะทำให้คุณตื่นเต้น หลังจากที่ซีรีส์ Monster Hunter Stories ได้รับความนิยมอย่างมาก จนทำให้มีภาคต่อออกมาให้เล่นถึง สาม ภาค และในครั้งนี้ ThisIsGame Thailand ได้รับโอกาสจาก Capcom Asia ในการลองเล่นตัวอย่างเกมในงาน gamescom Asia X Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า มาแล้ว ในภาคนี้คุณจะได้เป็น LEO ตัวละคร Ranger ระดับกัปตัน ที่ต้องพาเตียลูกมือใหม่ ออกเดินทางไปยัง Blackstone Woods เพื่อตามหาไข่ มอนสเตอร์ และเรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาสายพันธุ์มอนสเตอร์หายาก โดยคุณจะได้สมาชิกในปาร์ตี้หลักทั้งหมด ประกอบด้วยตัวเอง และมอนสเตอร์อีกสองที่สอง ฮามารถออกคำสั่งให้ได้แผนที่ในเกมนี้กว้างใหญ่ และน่าสำรวจมาก โดยเกมจะมีระบบ battle ที่คุณสามารถเลือกคำสั่งว่าจะโจมตีด้วยท่าไหน และแต่ละท่าสามารถปรับได้ว่าจะเป็นการโจมตีในสายอะไรระหว่าง Power Tech และ Speed ซึ่งจะแพ้ทางกันและกันหากได้เปรียบก็จะทำ damage สูงขึ้น นอกจากนี้คุณยังสามารถขี่มอนสเตอร์ในระหว่างต่อสู้ได้เมื่อเก็บเกจสีฟ้าครบ Kinship เพื่อทำท่าประสานที่มีความรุนแรง แต่คราวนี้มันกลายเป็นปัญหา ในขณะที่คุณเดินทางบนแผนที่คุณอาจพบกับมอนสเตอร์ป่าที่อาจทำให้คุณโดนหรอยหลังได้ และเมื่อพบกับบอส Paolumu ที่เป็นเจ้าของไข่ ที่ตีตามหาคุณจะต้องต่อสู้กับ Feral Chatacabra เจ้ามอนสเตอร์ลิ้นยาวสุดโหดที่กลายร่างจากปรากฏการณ์ปริศนา ซึ่งมันมีคริสตัลตามร่างกายและเสริมความแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้นคุณต้องพยายามตีจุดนั้นให้แตกเพื่อ stun มันแต่คุณคิดว่านี่ง่ายหรือ คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าเกม Monster Hunter Stories สาม Twisted Reflection จะสามารถทำให้แฟนเกมแนว RPG สะสมมอนสเตอร์ตื่นเต้นหรือไม่ และคุณคิดว่าระบบ battle ในเกมนี้จะทำให้การต่อสู้มีความท้าทายมากขึ้นหรือไม่ อย่าลืมมาลองเล่นที่บูธของ Capcom ในงาน gamescom Asia X Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราด้วยนะ